สวัสดีค่ะ ชื่อเบลสุภวรรณเหลืองวัฒนาวุฒิเป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัทศรีบุญมาโฮมแคร์ค่ะ ธุรกิจของเราจำหน่ายสีทาอาคารวัสดุก่อสร้าง เคมีภัณฑ์ก่อสร้าง มีสาขาอยู่ในเขตจังหวัดนนทบุรีและปทุมธานีทั้งหมด ห้า สาขาค่ะ สาขาราชพฤกษ์หนึ่ง ราชพฤกษ์สอง แล้วก็สาขาปทุมธานี ลำลูกกาคลองสี่คลองแปดค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะใช้การสั่งออนไลน์ทาง ไลน์ แอดแล้วเราก็จะมีบริการจัดส่งถึงหน้างานค่ะ หัวใจของการทำธุรกิจนอกจากการบริการราคาสินค้า เรายังมองเห็นถึงความสำคัญของการขนส่ง ปัจจุบันลูกค้าสั่งสินค้าออนไลน์ค่อนข้างเยอะ แล้วคือลูกค้าต้องการความรวดเร็วในการจัดส่ง สั่งเช้าได้บ่าย การเลือกใช้บริการขนส่งเราก็ต้องเลือกจากซัพพลายเออร์ที่มาตรฐาน ส่งสินค้าถูกต้องรวดเร็วตรงเวลาแต่ก่อนเราเคยมีขนส่งเป็นของตัวเองค่ะ ก็เกิดปัญหาบางทีพนักงานลาหยุดลาป่วยแล้วเรานัดลูกค้าไปแล้ว ก็ส่งให้ลูกค้าไม่ทันตามเวลาที่กำหนดทำให้เราเสียลูกค้า เราก็เลยมองหา partner เพื่อที่จะ support ในส่วนการจัดส่งสินค้าตรงนี้ เราได้เจอกับ GIZTIX ซึ่งเป็นขนส่งที่สามารถเช็คราคาสินค้าได้จากแอป Real Time เวลาเรียกใช้บริการก็รอไม่นานค่ะ ประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง บางทีลูกค้าสั่งสินค้าวันวันหยุด เราก็สามารถตอบลูกค้าได้เลยว่าเราไปส่งให้ได้วันนี้ ทำให้เราไม่เสียโอกาสในการขายค่ะ ช่วงแรกๆที่จะใช้บริการก็มีความกังวลเหมือนกันว่าพนักงานจะดูแลสินค้าเราดีไหม เพราะว่าสินค้าเราก็มีมูลค่าค่อนข้างสูง แต่พอได้ลองใช้บริการดูก็ผลตอบรับจากลูกค้าดีค่ะ ก็คือไม่มีการเสียหายเลย ลูกค้าชมค่ะว่าขนส่งให้บริการดี ขึ้นของเสร็จเขาก็จะส่งรูปรายงานมาในแอป พอไปถึงจุดหมาย พนักงานก็มีการถ่ายรูปเมื่อไปส่งถึงหน้างาน ก็เชื่อมั่นได้ว่าทาง GIZTIX มีการอบรมพนักงานขนส่งเรื่องการดูแลสินค้าของลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ของ GIZTIX จะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่าเลือกคนขับถูกใจ ศรีบุญมาก็เลือกใช้ฟังก์ชันนี้ค่ะ เพราะว่าการที่เลือกคนขับถูกใจทำให้ทำงานได้รวดเร็วมากขึ้น เพราะว่าคนขับเคยมารับของที่ร้านเราอยู่แล้ว คนขับมีความคุ้นเคย และรู้วิธีที่จะ take care สินค้าของเรา อีกเรื่องหนึ่งที่เลือก GIZTIX ก็คือว่าเราสามารถตัดค่าใช้จ่ายในส่วนของการขนส่งสินค้าได้อย่างเช่น ค่าประกันรถ ค่าน้ำมัน ซึ่งพวกนี้เป็นต้นทุนที่เยอะมาก เราเลยเลือก GIZTIX Express มาเป็น partner ในการขนส่งสินค้าให้กับศรีบุญมาค่ะ ก็อยากแนะนำให้ใช้ขนส่งกับ GIZTIX นะคะ เพราะว่าสามารถคำนวณค่าขนส่งคิดตามระยะทางโดยการปักหมุดในแผนที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพนักงานสุภาพเรียบร้อยทำงานได้มาตรฐานค่ะ สำหรับใครที่กำลังหาซื้อสินค้าวัสดุก่อสร้างสีทาอาคารสินค้าซ่อมบ้าน ก็สามารถแวะมาที่ศรีบุญมาทุกสาขานะคะ และช่องทางออนไลน์ของเรามีทั้ง Facebook และ ไลน์ แอด ใครสนใจสินค้าก็สามารถทักเข้ามาในช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีแอดมินคอยตอบตลอดเวลา หรือใครจะมาดูสินค้าจริง มาดูเฉดสี สามารถเข้ามาได้ที่หน้าร้านทั้ง ห้า สาขาได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝากศรีบุญมาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ